น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ไฟเรียนรู้สามัคคีมีวินัย
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโอของคุณครูอยู่ในขณะนี้ ก็มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะครับ คุณครูหลิมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ก็ยังอยู่ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นคลิป ที่สี่นะครับ หลังจากที่เราได้เปิดเทอมในภาคเรียนที่สองกันมา ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือสมุด กับปากกานะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ คุณครูก็จะเรียนเรื่องการระเหิดนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะครับ ว่าการระเหิดเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ไปรับชมวิดีโอของคุณครูได้เลยครับ
เข้ามาดูแค่สองซุ้มผมก็ได้ความรู้ดีๆตั้งเยอะแยะแล้วนะครับเนี่ย
งั้นพ่อว่าเราเดินไปดูที่ซุ้มโน้นกันต่อเลยดีไหมลูก พ่อเห็นเหมือนเขาขายพวกลูกเหม็นการบูนอยู่ เราจะได้ซื้อไปใช้ที่บ้าน
ครับ เอ๊ะพ่อครับ ผมสงสัยมานานแล้วครับว่าทำไมอยู่ดีๆลูกเหม็นที่ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าถึงค่อยๆมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆจนสุดท้ายก็หายไปเลยนะครับ
เจมส์รู้จักการระเหิดหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้จักครับ
โดยทั่วไปแล้วของแข็งเมื่อได้รับความร้อนก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลว แล้วค่อยเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สใช่ไหมล่ะลูก
ใช่ครับ
แต่ก็มีของแข็งบางชนิดนะเจมส์ที่มีสมบัติแตกต่างกันออกไป คือเมื่อได้รับความร้อนแล้วสามารถเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สได้เลย ซึ่งการเปลี่ยนสถานะแบบนี้นี่แหละที่เราเรียกว่าการระเหิด
ว้าว การเปลี่ยนสถานะของสารเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจจังเลยนะครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอการสอนของคุณครูแล้วนะครับ ครูหวังว่านักเรียนเนี่ยคงเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องการระเหิดนะครับ การระเหิดเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลง สถานะของสารชนิดหนึ่งนะครับ จากของแข็งเนี่ยไปเป็นแก๊สนะครับ ซึ่งการระเหิดที่เราพบเห็นได้นะครับ เช่นก็คือลูกเหม็นนะครับ ลูกเหม็นเนี่ยก็จะมีประโยชน์ก็คือ เราอาจจะไปวางในตู้เสื้อผ้านะครับ ซึ่งแมลงสาบเนี่ยหรือแม้แต่หนูเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับ เมื่อทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองโดยจัดเก็บภาพเข้าสู่อัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยหมั่นทบทวนเนื้อหานะครับ แล้วก็ทำงานส่งงานให้ตรงเวลานะครับ อยู่บ้านเนี่ยก็ช่วยเหลือพ่อแม่บ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมทบทวนความรู้อยู่สม่ำเสมอนะครับ สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ